เด็กคนนี้ปวดท้อง สงสัยจะท้องเสียแล้วเนี่ย นั่นไง
ฮัลโหลนั่นอะไรอ่ะ
ลำบากใครอ่ะ ลำบากคนในบ้านอีกแหละอ่ะลำบากห้องน้ำอีก คนในบ้านก็เครียดไป ไอ้นี่ก็เบงไป
โอ้ยเครียดนะทำยังไงดีอะพ่อ
ลำบากพี่สิงโตเขาอีกเห็นไหมเนี่ย
อย่าเพิ่งปล่อยตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้ว
อ้าวร้องไปดิ ยาคูลท์เป็นนมเปรี้ยวที่มีแลคโตบาซิลลัสสายพันธุ์ชิโรตาซึ่งไม่ได้เป็นพี่น้องกับเสือชีตาแต่มีส่วนช่วยในระบบขับถ่าย กินกันทั้งบ้าน คล่องกันทั้งบ้าน ยิ้มกันยกใหญ่เลยเห็นไหมนะ ยิ้มกันเข้าไป